สวัสดีค่ะ วันนี้มาถอนขนหูกันนะคะ ง่ายมากอุปกรณ์ที่ใช้มีไม่กี่อย่าง อันแรกก็คือเป็นตัวน้ำยาล้างหูนะคะ หลังจากที่เราถอนขนหูเสร็จแล้ว อันนี้เราใช้เป็นของ Chris Christensen นะคะ Mystic Ear อันนี้ก็ดีใช้มานานแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัว แป้งที่โรยสำหรับ จริงๆแล้วอ่ะเขามีแป้งสำหรับการใช้ ลงไปในหูโดยเฉพาะเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้น้องเจ็บแล้วก็ระคายเคืองให้ดึงง่ายด้วย แต่อันนี้เราก็เป็นแป้งแบบแป้งธรรมดาค่ะ ก็ใช้ไปเพราะเราไม่ได้โรยลงไปในหูในรูหูอะนะคะ แล้วก็มีสำลีสำหรับที่จะเช็ด หูนะคะ แล้วที่สำคัญคืออุปกรณ์คือตัว ที่หนีบ ที่ดึงขนหู ปลายจะเป็นตัวมนๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่กรรไกร ที่เป็นกรรไกรตัดขนหรือตัดกระดาษนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทิ่มที่หู ตรงนี้สังเกตเห็นไหมคะ ปลายจะเป็นตัวมนๆแบบนี้ ก็ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มนะคะ อันนี้ฉีม่งเป็นวันนี้เอาฉีม่งเป็นนางแบบนะคะ ก็ดูหูของฉีม่ง คือชิสุเนี่ยเขาจะมีขนที่หูค่อนข้างยาว ซึ่งทำให้ขนหมายถึงขนที่ปกคลุมแบบนี้นะคะ ค่อนข้างยาว แล้วก็จะมีขนหูอยู่ข้างใน เราจำเป็นที่จะต้องดึงขนหูออกเพื่อให้ หนึ่งไม่เป็น สิ่งสกปรกหมักหมมอยู่ในหูนะคะ ซึ่งบางน้องหมาบางตัวเนี่ยแบบขนหูแบบเยอะเป็นกระจุกอยู่ในหูอะซึ่งทำให้หูอาจจะอักเสบหรือว่าไม่มีการทำความสะอาดที่ดีพอนะคะ แต่ก็ไม่ต้องจริงๆมีนิดหน่อยก็ยังคงโอเคนะคะ แต่ว่า ก็ควรที่จะดึงบ้าง เดือนละครั้งหรือว่า2สัปดาห์ครั้งอะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูมีอะไรบ้างก็คือเริ่มจากตัวแป้งก่อนนะคะ ที่จะ ทาที่เปลือกของ หูไม่ได้ใส่เข้าไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ถึงขนาดแบบดึงล้ำลึกขนาดนั้นนะคะ ก็เหมือนทาลงไปไม่ให้เขาแบบ ระคายเคืองมากค่ะ ให้ดึงง่ายๆ ก็ทาลงไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอา ที่ดึงขนหูเนี้ย คือใช้ถ้าเป็นข้างนอกๆเนี่ย ก็คือสามารถดึงโดยใช้นิ้วมือได้นะคะ ที่เป็นไรขน ก็ดึงไป ได้อยู่ ไอฉีม่งไม่ค่อยมีเพราะว่าดึงบ่อยนะคะ คือแต่ตอนแรกๆเนี่ย เราก็ทำไม่เป็นหรอก แต่ว่าก็ฝึกเอา แล้วก็สามารถที่จะดึงได้ก็เลยทำให้หูค่อนข้างที่จะเคลียร์นะคะ ไม่ค่อยมีขนหูเท่าไหร่ ก็ข้างในก็จะเป็นลักษณะของใช้ตัวกรรไกรเนี้ยในการดึง ก็ดึงไปค่ะ ดึงเงี้ย ดึงออกมา คือด้วยเนื่องด้วยท่านั่งของเราที่เราจับ ฉี่ม่งนอนเนี่ยไม่ค่อยถนัดนะคะ จริงๆแล้วต้องนั่งกับตักเลย แล้วก็ดึงไปแบบนี้ ฉี่ม่งจักจี ก็ดึงไป ข้างในก็สามารถดึงออกมา เห็นไหมคะ ดึงออกมาได้ ฉี่ม่งเริ่มหายใจแรง โอ้จักจี้เหรอลูก เนี่ยค่ะ ก็ดึง เห็นไหมคะ อันนี้เราให้ดู ก็จะมีขนออกมานะคะ จริงๆก็ไม่ค่อยมี <laughs> ก็เนี่ยค่ะ ก็ดึงออกมาแบบนี้เรื่อยๆ ถ้ายิ่งน้องหมาที่มีแบบเยอะก็จะยิ่งทำให้ขนออกมาเยอะนะคะ ฉี่ม่งเป็นไรลูก นอนนอนนอน โอเค สงบสงบนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ดึงขนออกหมดแล้วเนี่ย เราก็จะ ล้างทำความสะอาด โดยใช้ น้ำยาทำความสะอาดหู คือตัวนี้นะคะ ก็จะเทลงไปในสำลี แบบนี้ เหยาะๆลงไป แล้วก็เช็ดภายนอกนะคะ ก็อาจจะแทงเข้าไปนิดนึง <laughs> แบบนี้ โอเค คือถ้าเป็นที่โรงพยาบาลที่คุณหมอเขาทำเนี่ย คุณหมอจะเทน้ำยาลงไปในหูเลยนะคะ แล้วก็ทำการแบบคลึงที่กกหูแบบนี้ ให้น้ำยามันเข้าไปชำระล้าง เสร็จแล้วก็ให้น้องหมาสะบัดหู มันก็จะเป็นสิ่งสกปรกก็จะออกมา แต่เราไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น เพราะว่า หูเขาไม่ค่อยสกปรกมากนะคะ ก็เช็ดภายนอกให้แบบ ดูสะอาด ก็ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเคลียร์แล้ว อาจจะแบบ ทาแป้งนิดนึง แป้งก็คือแบบติดพับนิดนึงอะนะคะ ให้แบบว่า ไม่แฉะ ดูดซับความอับชื้นไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ หูก็จะสะอาด โล่ง จริงๆหูฉี่ม่งก็ไม่ค่อยมีขนนะคะ แต่ว่ามาทำคลิปให้ดูก็ทำประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะใช้อุปกรณ์สำคัญคือตัวกรรไกรเนี้ย สามารถดึง การดึงก็อย่าแบบช้า คือดึงจึกๆแบบดึงออกมาแบบนี้ค่ะ น้องจะได้ไม่เจ็บมาก ทำบ่อยๆ เดี๋ยวน้องก็จะชินนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับการดึงขนหูให้หูสะอาดนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ